สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรา GoodNice Channel ฟังสบายสบายสไตล์ GoodNice นะครับ คลิปนี้เราจะมากล่าวถึงว่า การปลุกเสกเขาปลุกเสกอะไรกัน ก็คือเครื่องรางของขลังหรือว่าพระเครื่องที่ เราห้อยเราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับก็ปลุกเสกอะไรกัน เริ่มคลิปนี้ก็คือแก้วโป่งข่ามต้องปลุกเสกไหม เราก็เลยจะมากล่าวถึงการปลุกเสกก่อนครับว่าเขาปลุกเสกอะไรกัน การปลุกเสกแบบสมถกรรมฐานเป็นกำลังนะครับ คือ พระเกจิผู้ปลุกเสกต้องสำเร็จฌานระดับจตุถฌานหรือฌาน 4 ขึ้นไป การปลุกเสกเริ่มจากการตั้งสมาธิ เริ่มเข้าสู่สมาธิขั้นกลาง จนได้สมาธิระดับจตุถฌานหรือ ฌาน 4 หรือสูงกว่านั้นขึ้นไป แล้วก็คลายสมาธิลงมาในขั้นสมาธิขั้นกลาง จากนั้นอธิษฐานจิตหรือว่ามนต์คาถา ซึ่งการปลุกเสกแบบสมถกรรมฐานเนี่ยมี 5 วิธีขึ้นอยู่กับว่า แต่ละผู้ปลุกเสกนั้นจะชำนาญแบบใด วิธีแรก วิธีการสวดอัดประจุคาถา เรียกว่าการ เสกคาถาบทสวดต่างๆ เช่น บทสวดเจ็ดตำนาน พระคาถาชินบัญชร นี่ก็เป็นการอาราธนาบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือเทวดาหรือพระพรหมมาช่วย แต่ว่าคาถาบางอย่างก็จะว่ากันเฉพาะบางจุด ซึ่งสมาธิขั้นฌาน 4 ส่วนคาถาไสยศาสตร์นั้นความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอยู่กับบท คาถาทุกอักขระที่บรรจุ เคล็ดวิชาในขั้นตอนพิธีการ และแรงวิญญาณของครูบาอาจารย์ผนวกรวมกัน เช่น ถ้าบุรพาจารย์จัดให้มีเครื่องบูชาในวันพฤหัสขึ้น 15 ค่ำก็ต้องรอวันดังกล่าวถึงจะเริ่มพิธีได้ เสกวัตถุมงคลให้ได้อย่างน้อย 7 เสาร์ 7 อังคาร และปลุกเสกเดี่ยววันละไม่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมง เป็นต้นนะครับ ก็ต้องทำตามนั้นไสยศาสตร์เป็นเรื่องลี้ลับเป็นเรื่องของพลังอำนาจจิต ต้องอาศัยศรัทธาเชื่อมพลังจิตที่ประจุในวัตถุอาถรรพ์ ทีนี้แบบที่ 2 วิธีการอธิษฐานจิตสามารถทำได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือ อธิษฐานจิตอ้างถึงการอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอริยสาวกทั้งหมด พระพรหมหรือเทวดาชั้นฟ้าทั้งหมดขออนุเคราะห์ท่านมาช่วยดลบันดาลให้ ส่วนแบบที่ 2 อธิษฐานอ้างถึงบุญบารมีคุณงามความดี ความมีศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ผลบุญที่ตั้งมั่นอยู่ในการประกอบแต่ กรรมดี ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ของตัวพระเกจิหรือฆราวาสของผู้ปลุกเสกให้ช่วยดลบันดาลให้ ทีนี้วิธีที่ 3 วิธีการเจริญกัมมัฏฐาน เดินอารมณ์กัมมัฏฐานเพ่งกระแสจิตไปยังวัตถุมงคล ถ้าให้เมตตาระหว่างนั้น ที่นั่งอยู่เราก็กำหนดอารมณ์ที่สงบนิ่ง เยือกเย็น ต้องการให้อยู่ยงคงกระพันก็ให้นั่งคุมอารมณ์ที่แข็งกร้าวเหี้ยมโหด หรือวิธีทิพยจักขุญาณวิธีที่ 4 ตัวเอง ยังคุ้มครองตัวเองไม่ได้ คนทำมันก็ตาย แล้วจะไปคุ้มครองความตายจากใครเขาได้ การเสก เจ้าหรือเสกพระยัน เสกอะไรต่ออะไรพวกนี้ถ้าเราเอาตัวของเราออกเสียเราไม่เข้าไปยุ่งแต่อาราธนาบารมีของพุทธเจ้าทุกองค์เข้าไปยุ่งเอาบารมีของปัจเจกพุทธเจ้าเข้ามาใส่เอาพระพรหมหรือเทวดาทั้งหมดเข้ามาช่วย ทำ 2-3 นาทีก็เสร็จ ดีกว่าเรานั่งเอาตัวเรานั่งทำอยู่นั่นแหละพันปีจะได้อะไรบ้างก็แค่ขออาราธนาบอกท่านบอกว่าขอใช้พลังอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือวิธีทิพยจักขุญาณนะครับ ส่วนวิธีที่ 5 วิธีหัวใจธาตุเสก ประจุอาคมพระเวทจิตตั้งธาตุหนุนธาตุเรียกการ32เรียกนามจนเกิดเป็นวิญญาณอุบัติขึ้นมาโดยนั่งบริกรรมเรียงล้อมวัตถุมงคลโดยรอบหรือนั่งปลุกเสกบริกรรมทั้ง8ทิศ เดินกระแสจิตอนุโลมปฏิโลมเพื่อให้วัตถุบริสุทธิ์ต่อด้วยอาการ32เพื่อทำให้วัตถุมงคล ดุจมีชีวิตจริงรับรู้และรับเห็นมีพยานอันตรายที่คืบคลานเข้ามาใกล้แก่สถานหรือตัวผู้ที่สวมใส่วัตถุมงคล และอธิษฐานจิตให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้ครอบครองได้การรับรู้ก็ให้เดินธาตุ4ดินน้ำลมไฟการปลุกเสกแบบวิปัสสนาญาณเป็นกำลัง หลวงปู่ดูท่านจะรับรองในความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องที่ ท่านอธิษฐานจิตให้แต่สิ่งที่ท่านทำยกเว้นไว้เหนือกว่านั้นก็คือการปฏิบัติภาวนานั่นแหละเป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางของขลังบางคนมาหาท่านเพื่อต้องการของดี ซึ่งมักจะได้คำตอบจากท่านว่าของดี ก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละก็คือพุทธังธัมมังสังฆังนี่แหละของดีที่สุดในการปลุกเสกอธิษฐานของหลวงปู่แต่ละครั้งจะไม่มีวิธีอะไรมากบางครั้งท่านก็ชุมนุมเทวดาก่อนแล้วถึงอธิษฐานจิตปลุกเสกตามลำดับท่านบอกว่าอาราธนามาหมดทั้งแสนโกฏจักรวาลพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่มีแต่จักรวาลนี้เมื่อสมัยพระโมคคัลลายังมีชีวิตอยู่ท่านก็ท่องไปในจักรวาลต่างๆไปจักรวาลไหนก็เอาเม็ดถั่วเขียวทิ้งไว้ไปจนทั้งหลงทางกลับไม่ถูกไปพบพุทธเจ้าอีกจักรวาลหนึ่งท่านเลยบอกให้นึกถึงพระพุทธเจ้าที่พระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกอยู่เมื่อนึกได้แล้วพระโมคคัลลาจึงกลับมาได้การเสกของคนคนเดียวน่ะขลังยากต้องอาศัยบารมีของพระพรหมหรือเทวดาเข้าช่วย พระโมคคัลลาท่านเก่งทางฤทธิ์แต่อย่างไรก็สู้ทางปัญญาไม่ได้สำหรับคาถาที่ท่านใช้ปลุกเสกมีหลายบท แต่สรุปว่าบรรดามนต์ดลบรรดาต่างๆนั้น สู้บทสวดมนต์ไม่ได้เพราะมีอานุภาพมากกว่าบทไหนก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละดีทั้งนั้นเมื่อก่อนเรียนมาหมดเวทมนต์คาถาก็ว่ากันไป แต่เดี๋ยวนี้ทิ้งหมดแล้วเอาคุณพระดีกว่าพุทธังธัมมังสังฆังนะสุดยอดแห่งคาถา ไม่ว่าบทไหนก็ตามจะต้องมีการปลุกเสกด้วยบทมหาจักรพรรดิทั้งสิ้น คนที่ไปใช้จะทำดีตามหรือเปล่า ก็กลัวว่ารอดราวตากผ้าไม่ได้ไปทำไม่ดีจะเสื่อมของดีนะไม่มีเสื่อมไอ้ที่เสื่อมนะก็คือจิตใจของคนใช้นั่นแหละการใช้มนต์ดลก็คือ คำนำหน้าว่าโอม คำที่ใช้กล่าวถึงเทพหรือฤาษีหลวงปู่ท่านบอกว่า7ตำนานหรือ12ตำนานเป็นการแสดงถึงบารมีของพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์บารมีเหล่านี้เป็นที่ซึ่งแสดงออกมาได้เมื่อท่านผู้หนึ่งผู้ใดสำเร็จพลังจิตแล้วก็นำเอาบทสวดมนต์7ตำนานมาสวดในการปลุกเสกยังไม่ทันเข้าสมาธิก็สามารถทำให้วัตถุนั้นเกิดเป็นพลังงานจิตขึ้นมาได้ พระเครื่องที่ทำด้วยโลหะกับเนื้อผง เนื้อผงน่าจะแรงกว่าใช่ไหม ไม่จำเป็นหรอก อย่างหลวงพ่อเกษมท่านเสกก้านธูป คนเอาไปยังยิงไม่ออก อยู่ที่ผู้เสกหรือตัวอาจารย์นั่นแหละ แล้วพระที่มีการจารด้วยเหล็กจารกับไม่จารต่างกันไหม การจารก็คือนำมา อธิษฐานจิตอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ การปลุกเสกพระด้วยอาจารย์หลายๆองค์กับพระองค์เดียว หรืออธิษฐานจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ อำนาจจิตของวิเศษ ไปได้ก็แสนโยชน์ แต่การที่เขาจะต้องมีการปลุกเสกด้วยคณาจารย์นั่งรวมหลายๆองค์ก็เพราะประโยชน์ของผู้ที่นำไปใช้คือเกิดกำลังใจดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยได้ผลเหมือนกัน การที่ปลุกเสกหลายๆวันกับการปลุกเสกช่วงระยะเวลาประเดี๋ยวประดาวอย่างหลวงปู่แหวน ปลุกเสกไม่เกิน15 นาทีเอง อยู่ที่ว่าจะเชื่อหรือเปล่า หลวงพ่อเกษมท่านให้คนถือของหรือถือกล่องที่จะเสกเดินผ่านช่องกุฏิท่านเป่าพรวดเดียวใช้ได้เลย การเสกนานๆอย่างเช่นในไตรมาสหนึ่งก็เป็นการบังคับให้ต้องทำเสมอ เสกนานก็เพิ่มอะไรที่เห็นว่าขาดตกบกพร่องเข้าไปได้ ท่านได้กล่าวว่าถ้าใครเชื่อข้าก็ไม่ต้องเสกหยิบแล้วนำไปใช้ได้เลย ฉะนั้นบุญนะให้มันทำไว้ปฏิบัติไว้ คนไหนที่เขาว่าทำดีได้ดีเห็นอะไรมากมายก็ตาม โมทนาไปเลยไม่เสียมีแต่ได้อย่าไปขัดเขา เวลาเดินผ่านไปไหนเห็นดอกไม้เขาปลูกอยู่ก็นึกว่าเขาจะเอาไปถวายพระเนี่ย ของอะไรก็ตามถวายพระได้บุญทั้งนั้น เราก็โมทนาบุญไป เขาจะเปิดไฟให้วัดเขาไปจ่ายค่าไฟให้วัดเราก็ บอกเลยว่าโอมอัคคีไฟฟ้าพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เราก็ได้บุญแล้ว เรื่องของความคงกระพันชาตรีทำง่ายแค่ขนลุกก็เหนียวแล้วแคล้วคลาดน่ะดีกว่าเพราะไม่เจ็บตัวการเสกพระธนมนต์ให้ดีให้ขลังต้องทำใจของเราให้มีเมตตาคือรักเขายิ่งกว่าชีวิตแล้วก็จะได้ผลดีการเสกพระให้มีพุทธคุณทางเมตตาทำยากที่สุดพวกที่ติดคุกติดตารางทั้งหลายไอ้เสือทั้งหลายเหล่านี้มักจะมีความสามารถทางคงกระพันชาตรีแล้วเกิดฮึกเหิม ขาดศีลธรรมทำให้ต้องประพฤติตัวนอกลู่นอกทางในที่สุดบางคนไม่มีพระไม่มีคาถาอาคมยังสามารถรอดจากพยานอันตรายได้เลย เรื่องมีว่าคนทางเหนือไปทำงานแถบปราจีนบุรีมีพวกเขมรมากและเกิดไปขัดใจกับพวกเขาเขมรเก่งทางทำของทำคุณไสยก็เลยปล่อยมาใส่เจ้าคนเหนือเนี่ย แต่ไม่สามารถทำอะไรได้จนในที่สุดก็เกิดความสงสัยก็จึงถามว่า มึงมีของพิเศษอะไรเขาตอบว่าไม่มีเครื่องรางอะไรเลยคาถาอาคมก็ไม่มีแต่ก่อนนอนทุกคืนต้องกราบหมอน ระลึกถึง พ่อถึงแม่เป็นเช่นนี้ไม่ได้ขาด นี่ขนาดไหว้พ่อไหว้แม่นะ ทำให้ยังสามารถป้องกันตัวได้ฉะนั้นความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ของกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทั้งหลายก็ถือว่าเป็นคุณธรรมที่ควรประพฤติปฏิบัติ ครับก็ที่กล่าวมาแล้วก็พบว่าเขาปลุกเสกกันมีหลายวิธีที่รายการได้ทำเพราะว่าการใช้แก้วโป่งขามเนี่ยแก้วโป่งขามเนี่ยเป็นมงคลตามธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องปลุกเสกเพราะเชื่อว่ามีเทวดา มีวิทยาธรอยู่ในแก้วนั้นๆอยู่แล้ว และก็เป็นกับเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาอยู่มาช่วยเราอาจจะเป็นบุพการี อาจจะเป็นญาติพี่น้องลูกภรรยา คนรัก หรือผู้มีพระคุณหรือเราเคยมีบุญคุณกับเขาอยู่ในแก้วเมื่อเราเรียกใช้เขาก็มาช่วยดลบันดาลให้เราทำบุญต่อศาสนาและเป็นคนดี ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ครับ ก็การใช้แก้วโป่งขาม ไม่ต้องปลุกเสกและก็ปลุกเสกก็มีตามที่กล่าวไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา พูดคุยกันที่ Facebook จับยามตำราขงเบ้ง LINE CNX 100ที่ชื่นชอบแก้วโป่งขามก็ Facebook ตลาดแก้วโป่งขามสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ